รู้ป่าวว่าอย่างที่อเมริกากับอย่างที่ไทยอ่ะเด็กโตมามันคนละแนวความคิดกันเลยนะ ส่วนตัวยังไงก็ตามอ่ะยังชอบความเป็นอเมริกันอยู่นะ คือมันมีสิ่งหนึ่งที่ต่างมากระหว่างเด็กไทยกับเด็กอเมริกาอย่างชัดเจนนะ คือที่ไทยอ่ะจะถูกสอนมาว่าพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี
อ่าใช่
สมมุติวันนี้เราอยากได้ของเล่น เฮ้ย เรามีเล่นเงี้ยพอแล้วหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ย หรือไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเรามีเงินเท่านี้ ก็จะแบบเออพอแล้วก็ดีกว่าหลายๆคนแล้ว เชื่อป่าวว่ากลับกันกับที่อเมริกา สิ่งหนึ่งที่เขาเกือบๆว่าจะฝังไว้ในสมองเด็ก คือสอนให้เราไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี สอนให้เราไม่พอใจในสิ่งที่เป็นอยู่ เช่นความไม่พอใจของการมีแท็กซี่จึงเกิดมาเป็น Uber เข้าใจปะคือเขาไม่พอใจว่าเออทำไมแท็กซี่ต้องราคาแพงต้องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเรามีทุกวันนี้หรือเทคโนโลยีใหม่ๆเพราะเราไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีเหมือน BTL เองอะก็ไม่พอใจในผู้รับเหมาคนอื่นจึงเกิดมาเป็น BTL ถึงบอกว่ามันต่างกันจริงๆระหว่างการสอนให้เด็กพอใจกับสอนให้เด็กไม่พอใจที่นู่นจะเน้นย้ำเสมอว่าจะเปิดโอกาสให้เด็กได้ถามซึ่งถ้าเราย้อนไปดูเด็กๆจริงๆแล้วอะเด็กที่แตกต่างกันมากๆเลยมันจะมีเด็กที่แบบว่าเอ้ยทำไมอันนี้เขาต้องทำอย่างนั้นอ่ะทำไมอันนี้เขาต้องทำอย่างนั้นทำไมต้องเป็นอย่างนี้แล้วผู้ใหญ่บางคนก็จะแบบว่าเออก็มันเป็นอย่างนี้ก็โอเคแล้วแต่ไม่ได้ให้เด็กพยายามที่จะคิดเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นวันนี้มีหลายอย่างมากเลยนะที่เกิดจากการไม่พอใจแล้วเป็นสตาร์ทอัพได้ในใหม่ๆอย่างเช่นเราไปร้านอาหารอย่างเงี้ยเราเซ็งมากๆเลยนะที่ต้องรอป้าเดินมาแล้วก็สั่งอาหารแล้วก็จดผิดๆถูกๆหรือไม่เราก็เซ็งมากเลยนะที่วันนี้มันมีกระดาษวางอยู่ที่โต๊ะแล้วก็ต้องให้เราเขียนเองแล้วก็เขียนไปแม่งก็ถามกูอยู่ดีว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยป่ะก็เลยเกิดมาเป็นไอ้พวกสแกนแล้วก็สั่งในมือถือถึงบอกว่าพวกนี้มันก็เกิดจากการไม่พอใจของคนทั้งนั้นฝากไว้ว่าไม่ควรพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี